ส่วนอีกที่หนึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องความเชื่อเป็นเรื่องการทำงานล้วนๆเลยทำงานยังไงให้ไม่รู้ว่าแมวมาออกลูกค่ะ
ทำงาน ทำงานทั้งวัน เพิ่งรู้ว่าแมวคลอดลูกอยู่บน ทำงาน ทำงานทั้งวัน เพิ่งรู้ว่าแมวคลอดลูกอยู่บนรถโอ้ยตายนึกว่าผ้าขี้ริ้ว ที่ไหนได้แมวนี่หว่า เปรียบ
ฟังจากเสียงพี่เขาเอ็นดูจังเลยคุณผู้ชมพี่พิทักษ์ค่ะเขาเป็นช่างเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยเขาทำงานเยอะมากๆไม่รู้ว่าแมวเนี่ย
ทำงาน ตายนึกว่าผ้าขี้ริ้ว
มาออกลูกบนรถ
ที่ไหนได้แมวนี่หว่า
ตอนแรกเขานึกว่าอะไรขยุมขยุมกองที่พื้นนึกว่าผ้าขี้ริ้วเพราะ
ทำงาน
อืม
สีมันเข้มๆอ่ะคุณผู้ชมทำงานเยอะจนไม่รู้เลยนะคะว่าแมวมาออกลูกชาวเน็ตเข้าไปเห็นแบบนั้นพี่แมวพี่มีกี่ตัวคะพยายามนับนับนับมีคนมาบอกเอางี้แมวกี่ตัวไม่สนใจทำตามนี้นะ
ทำงานทั้งวัน เพิ่งรู้ว่าแมวคลอดลูกอยู่บนรถ ทำงาน ทำงานทั้งวัน เพิ่งรู้ว่าแมวคลอดลูกอยู่บนรถ
แมวน่ะห้าหมาน่ะหก
ตายนึกว่าผ้าขี้ริ้ว
ออกกี่ตัวก็เอาห้าเป็นที่ตั้งเข้าไว้
ที่ไหน
น่า
<laughs>
ได้แมวนี่หว่า
รักมากเลยค่ะแล้วก็มีบางคนมาถามถามเดี๋ยวเลยพี่ทะเบียนรถพี่
เออ
ทำงาน
อะไรอะทะเบียนรถพี่พิทักษ์อะไรพี่พอจะบอกได้ไหมคะ
ทำงานทั้งวัน เพิ่งรู้ว่าแมวคลอดลูกอยู่บนรถ
พี่เขาบอกผมตอบไม่หวาดไม่ไหวเอางี้ผมตอบเป็นคลิปเลยครับ
โอ้ยตายนึกว่าผ้าขี้ริ้ว สวัสดีครับนี่นะครับที่รถคันที่น้องแมวมาคลอดในรถนะครับแต่พวกช่างเราไม่รู้นะครับว่ามาคลอดตอนไหนก็พาไปทำงานทุกวันกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ขอให้โชคดีทุกคนนะครับผมนี่ก็สวัสดีครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม
รู้ใจนะ
ตัวอักษรข้างหน้าตัดทิ้งไปก่อน
ฮะ
เออเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่คือป้ายทะเบียนคันของพี่เขาที่บอกว่าขับไปทำงานขับไปขับมาไม่เคยรู้เลยครับว่ามีน้องแมวมาออกลูกบนรถอ่ะแล้วสรุปสุดท้ายเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยังมีแมวกี่ตัว
มองไม่ทัน
นับไม่ทันน่ะ
อ่ะ ไม่ทันใช่ไหมพี่เขาบอกเอาไว้ว่าแมวที่เขาได้มา
เออ
ทำงานทั้งวัน
ทั้งหมดบนรถเนี่ยหกตัว
เพิ่งรู้ว่าแมวคลอด
โอ้โห
เพราะฉะนั้นแมวมีอยู่หกตัวเมื่อกี้เขาเอาอะไรตั้งนะ
ห้า
แมวก็ห้าหมาก็หกแล้วมีแมวอยู่หกตัว
ที่ไหนได้แมวนี่หว่า
ป้ายทะเบียนรถเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม
แล้วแต่
เอาผสมเฉยเลย
<laughs> แล้วแต่เลยแล้วแต่ใครจะมองว่ายังไงแต่ว่าส่วนใหญ่จะถามว่าแล้วพี่เลี้ยงดูน้องยังไงบ้างคะเขาก็บอกก็ก็เลี้ยงดูแลตามปกติตอนนี้ทุกตัวอยู่รอดปลอดภัยดีก็เลยช่วยอนุโมทนาสาธุขอให้งวดนี้พี่พิทักษ์ถูกหวยจะได้เอามาซื้ออาหารให้น้องแมว
<laughs> เออ ครับ
ทำงาน
ค่ะ
เออแล้วเจอแม่เขาไหม
ไม่เจอ
อ๋อเอามาออกลูกแล้วไปเลย
เพิ่งรู้ว่าแมว
มาออกลูกแล้วไปเออไม่รู้แม่อยู่ตรงไหนน่าจะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวคงต้องตา
เออ
นึกว่าผ้าขี้ริ้ว
มหากันนะนะคะ
ครับอ่ะชวน